สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
มันก็มันก็ส่งมาให้ค่อยไม่ได้สิ ต้องต้องโหลดให้
พ่อเปากำลัง
อืมมันก็จะไปบันทึกอยู่ที่
โอ
memory ใช่ไหม
้
แล้วก็ส่ง memory มาหาค่อยอีกที
ปล่อย ปล่อยนะคะซื้อ
ต้องรอให้โหลดให้เสร็จเหรอเออ
จิกกระจันนะคะ นี่คือจักกะจันนะคะ
ค่อยเอาเพลงเดียว
โอ้ไหนไหนไหนจักกะจัน
ซื้อจักรจันทร์มานะคะ
เฮ้ยจักรจันทร์ของแท้
จักกะจันของแท้ของจริงพ่อเปา
น้องมนต์ซื้อจักรจันทร์มาก็
อ่าน้องมนต์ซื้อมานะคะ พ่อเปาเป็นคนปล่อยนะคะ
เอาขึ้นต้นไม้เลยหน่อย
ตอนนี้ก็ปล่อยขึ้นต้นไม้นะคะ
ทีแรกก็กะว่าอะไรนะ เอามาฝากแม่แม่ๆไว้ตำปุ่น
อ๋อ โอ้ ทีนี้เลยปล่อยเลย
ทีนี้พอนึกไปนึกมาโอ๊ยเปลี่ยนใจนะคะ
เพราะว่ามัน
แม่แม่ๆอดนะคะน้องมนต์จะเอา
อ๋อ อดเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้า
มาปล่อยค่ะ
เออป้า
สู่ช่องโก
อ้าว
ที่บ้านไม่เป็นไรป้าที่บ้าน
มันเปรี้ยวน่ารักนะคะ มาดูพ่อเป่าทำอะไรนะ
ทานบ่เป็นทานไม่เป็น
น้องมนต์ก็กินไม่เป็นนะคะก็เอามาปล่อย
นี่นะคะ โอ้
โอ้จักกะ
นี่นะคะ
อื
จันจักกะจัน
ม
ตอนอยู่ที่บ้านนะคะ แม่บุญถิ่นก็เอา
น้องมน
พ่อเป่า
ไปเอาจักกะจันมาฝากแม่แม่
และสาวมนนะคะ
โอ้
กลายเป็น เอามาปล่อยนะคะ
นี่นะคะ FC ได้รับแล้ว
โอ
โอ้้ยเนาะ
ไปแล้ว
โอ้ มีตัวผู้
อืม
เอ้า ตกล่วงแล้ว
เอ้า จักตัวผูน้ำบ่
เนี่ยนะคะ
ล่วงแล้ว
นี่จะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
บอกเบิ่งไหม
อันนี้มันตัวเมียแบบนี้
ตัวเมียมันจะมี
ตัวเมียอ้วนๆบ่
ตัวผู้มันจะร้องนะคะ
ตัวผู้มันจะมีปีกขาวๆเนี่ย
โอ้ เต็มถุงเลย
นะคะตัวผู้เนาะปล่อยนะคะปล่อย
เห็นไหมก้นมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
เออเบิ่งจังได
ตัวผู้มันจะร้อง
นี่
ได้
นะคะ
มันปีกขาวๆ
แล้วนะคะ
ใช่
ข้างมันเลย
ลิปสติกนะคะที่คุณแม่
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ตัวผู้จะมีปีกที่ร้องตัวเมียไม่มี
ฝากไว้ให้น้องมนนะคะ ฝากไว้กับน้องเมย์ได้รับแล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
ตัวเมียไม่ร้องบ่
อืม ไม่ร้อง
ตัวเมียมันจะไม่ร้อง
ก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะ
น้องตัวผู้เหรอหา
น้องตัวผู้
คะ
คู่เหรอ
หาคู่ใช่
เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะ
เอ้า จักรจันทร์นะ
จะมียาวๆ
กราบขอบพระคุณ
ดู
นะคะ
มากมากๆค่ะนะคะ
ดูไม่ออกนะคะ
เอ้า
อืม
หนูนาเราไปทางไหนสอน
โอ้ยจักรจันทร์
ปล่อยให้ไปเป็นตามธรรมชาติเนาะ
สอน เราไปทางไหน
ไปหลายๆต้นค่ะ
นี่ขึ้นไปแล้ว
ไม่ไม่ไปทางไหนแค่นั้นแหละ
นี่ตัวเมียมันแบบ
เอาไปต้นพ่อ
ไปลาย
นี้นะ
นี่ตัวเมีย
ไปลาย
ต้นคิด
ตามต้นไม้นะคะ
ตัวเมียจะเป็นแบบนี้
ไปต้น
โอ้ยนี่ไม่มีลาย
อัน
เหรอ
อ่า
ปล่อยแล้วทุกคนทำบุญ
เอออด
อ้าว
เร็วๆเอาไปปล่อย
อ้าว
มีแต่เครื่องนี้
ข้างบนปล่อยตามต้นจิก
อะไร โอ
เครื่องนี้ค่อยไม่ทำ
้
ต้นไหนมันนอกแล้วก็ช่างมัน
ลาย
อ้าว
มันน้อยน่ารักมากเลย
อ้าว นี่
อืมย่าไปปล่อยย่าปล่อยยัง
ยัง เดี๋ยว
ย่าไปหยิบ
อ้าว
เดี๋ยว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 ให้พ่อเปาปล่อยก่อน
ปล่อย
หยิบปล่อยเลย
มันไต่ขึ้นต้นไม้น่ารักมากเลยดูดินะเออธรรมชาติของมันเนาะ
เอาทำให้ย่าหน่อย ทำทำให้มันเข้ามา มันซูมเกินไป
โอเคปะ
เห็นหรือเปล่าเอาอีก เอาเข้ามาอีกเอา
ซุ่มเขาซุ่มออก
ซุ่มเขา เขา เอาเขา เอาเขา
จำนี่ปะ
โอ้ย
เอาขาหัวออก
เอา เอา เอาให้มันหน่อยๆนะ
น้อยๆก็เอาออกตัวเอาออกสี่ตัว
เออ เออ
นี่
มันออกอยู่บ่ซะ
นั่นน่ะ
โอ้ย เอาเอาเอา
ไปไปแล้วพ่อ
หืม
แต่ก็จะ
เอาก็ปล่อยให้มันไป
อ่ะหยิบมาหยิบมา
ปล่อยให้มันไป
มาให้
หยิบขึ้นมา
อ้าว
ข่อยปล่อยนำแหน่
ปล่อย
เอาจับไว้นี่
โอ้ย อ้าว
กลางคืนเราก็ฟังเสียงมันร้อง
ไป นี่นะคะ
เออมันก็เพราะ
จิกจันจิกจัน
เอาไปปล
เราจะปล่อยจักจั่น
ตัวผู้จะตัวโตกว่าตัวเมียนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ตัวผู้จะโตโต
อ่า ไปแล้วบินไปเอง
โอ
เอ
เลย
้ไป้แล้วไปแล้ว
ยบินมาจับเสื้อป้าไทยบ้าน
ปล่อยเอาจักรจันทร์มาปล่อย
เอาจักรจันทร์มาปล่อย
ให้เขาส่งเสียงกล่อมปูบ่
ก็ กลางคืนเขาจะได้ร้องเพลงให้เราฟังด้วยพอ
ทีนี้เราก็จะได้ ร้องเพลงให้เราฟังปล่อยแล้ว
ใช่ร้องจริงๆนั่นแหละ ตอนนี้ก็ร้องแล้ว
เออ
ตอนนี้ก็ลองแล้ว
เขาจะร้องเพลงให้เราฟังนะคะ
นี่นะคะ
ไปดูจักรจันทร์ก่อนนะคะ
โอ้ นึกถึงตอนอยู่ที่บ้าน ไปเคยไป
โอ้ อันนี้เอาจักรจันทร์มาปล่อยนะคะ
เหมือน ฐาน เออนู่
อืม
งั้นเหรอแม่ถิน
ใช่
เอาน้องเอาน้องมาปล่อยนะคะตามธรรมชาติเนาะตัวที่ตัวที่ยังบินได้จะปล่อยน้อง
โอ้นี่จะมาปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วตัวที่มันมีเนาะ
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวปล่อยก่อน ปล่อยก่อน
มันแข็งแรงก็จะปล่อยไป
ตัวนี้แข็งแรงมากนี่
น้องบิวมาปล่อยด้วยน้องบิว
ตัวนี้แข็งแรงมากเลย
นะคะ
นี่ค่ะ
ปล่อยให้มันไว้ทำพันธุ์อย่างนี้นะคะ
เพราะว่าทำพันธุ์จะได้
แข็งแรงมาก
เราจะ
ร้อง
เลยเอ้า
ได้เก็บไข่มันกินเนาะ
ใช่ เต็มโคกหนองนา
ไป
เอ้าตัวนี้ อ๋อ
มันน็อกหรือเปล่าแล้วนะ
มันน็อกมันน็อก
มันน็อกแล้ว
ไปแล้ว ปล่อยแล้ว
เอาไป มีชาวบ้าน
ไปที่ชอบที่ชอบหัวใจล้อมล้อมรอบ
นี่นะคะ แม่แม่ก็จะพากันปล่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะร้องเสียง
อ๋อก็จะปี ขึ้นไปอยู่ตามกิ่งไม้นะคะ
อืมตัวนี้มันมันไม่ไหวแล้วมั้งตัวนี้
ตอนคืนก็จะร้องเพลงให้เราฟัง
ตัวนี้คงไม่ไหวแล้วจักจั่นก็มัน
นี่นะคะ ปล่อย
อายุมันสั้นนะอายุมันไม่ได้นาน
นี่พ่อเปาเราก็ถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ป้าบอกนะคะถอนดอก
โน่นอีกต้นนึงนู่นน่ะ
ถอนดอก
อีกต้นนึงอ่ะ
นี่ไปปล่อยนะคะไปปล่อย
นี่นะคะ
ร้องมากะกะ
อืม
ปล่อยจักรจันทร์นะคะ FC
แล้วปล่อยกันจิกจั่นกันนะคะ
ทิวลิปค่ะ
นี่นะคะ
ดอกไม้ปลอมให้ถอนออกให้หมด
ปล่อยกันทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ
เยอะมากเลยเนาะ
พากันมาปล่อยจิกจั่นกันนะคะ
จักรจันทร์นะคะ
อ้าว
ตัวเมีย
นี่นะคะ
ตัวเมีย แต่ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมีย
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวเมียมันจะตัว
อืม
ไหนตัวผู้ตัวไหน
น้อยๆนี่
จิกจั่นจิกจั่น
ตัวผู้ทั้งหมดแล้วที่เป็น
ตัวอะไรที่ร้องอะ
ตัวผู้ ตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้นี่
อ๋อ ตัวผู้ร้องหาคู่
จั่นจิกจั่น
อืม ตัวเมียมันจะตัวเล็กๆนี่
จิกจั่นจิกจั่นไปแล้วไปแล้วนี่
ถ้าแหลมๆมันตัวเป็นตัวเมียนี่ แบบนี้ก็ตัวเมียก็จะมี
นะคะ
เมื่อก่อน
ไข่
ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
ค่อยอยู่เชียงรายดูตัวผู้สิเด้ง
สวัสดีค่ะ
มันชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
มันจะร้องขนาดหวั่นไหวเลยเหรอ
มันมีตรงนี้เขา